วันนี้เราอยู่ที่ววววเนมเ e e อ a อลมิรา r อลมิร r โดรมิรา r r a la ย e g a โอเคเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะไปจ้าไปจ้าไปจ้า ผู้ร่วมชะตากรรมนะคะโอ้ม่วย how you feel how you feel good good come yeah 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 good good how you feel เหนื่อยมากนะคะเราขึ้นมาเป็นครึ่งทางแล้วค่ะใช่คาราวีกัน

ขโมนที่สวยอยู่น้อสวยมะสวยอยู่ระดับเดียวกับนกบินเลยเนี่ยใช่น้องพรวรู้สึกยังไงคะเกือบตายละจะเป็นกุญแจนะคะเป็นสัญลักษณ์นี่นะคะเป็นสัญลักษณ์เขาก็จะนากุญแจมาของข้างบนแล้วก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปเนาะสวยมาก ตอนนี้นะคะก็จะมาเขียนชื่อนะคะสลักไว้ว่าเราเคยมาแล้วตอนนี้บิฮิโตนะคะก็กำลังช่วยระหว่างเขียนเราก็จะถ่ายรูปกันไปนะจ๊ะไม่เป็นสิเ <laughs> ขียนชื่อ <laughs> นะจ๊ะชาซีนีนะคะ <laughs> ชาซีนีนะคะเดี๋ยวโมมือเครื่องไม่กุญมีุ่ญ <laughs> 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 okay, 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 money, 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 it's you kiss. already kiss, kiss. kiss, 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 kiss. เช้าเรากาลังลงข้างล่างนะคะค่ะ เราจะไปเซอร์เบตให้กับน้องพลอยแล้วก็แฟนน้องพลอยนะฮะ <c oughs> Yeah yeah sing s i n the other one sing the other one sing the other one You like the video? If you like it, don't forget to subscribe and activate the bell. We'll wait for our next challenge.